สเลนเดอร์แมน ปีศาจไร้หน้า สเลนเดอร์แมนเป็นปีศาจที่เชื่อว่ามีอยู่มานานหลายทศวรรษแล้ว มันเป็นปีศาจที่ภายนอกดูคล้ายชายใส่ชุดสูทสีดำ รองเท้าดำ และสวมหมวกทรงสูง มีแขนขาเรียวยาวมากอย่างไม่น่าเชื่อ ใบหน้าว่างเปล่าไม่มีหู ตา จมูก หรือปาก มีสีขาวซีด บางก็ว่าใบหน้าของมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามจินตนาการของแต่ละคน นอกจากนี้ สเลนเดอร์แมน ยังมีหนวดปลาหมึก 4-8 หนวด งอกออกมาจากด้านหลังอีกด้วย ซึ่งมันสามารถยืดหรือหดหนวดเหล่านี้ได้ตามที่มันต้องการ มันมักจะปรากฏกายในพื้นที่รกร้าง ไร้ผู้คน เช่น สนามเด็กเล่น และย่านชานเมืองที่ใกล้กับป่า หรือภูเขา ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของมัน เหยื่อของ Slenderman นั้นมีทั้งชาย หญิง เด็ก หรือผู้ใหญ่ แต่มันจะชื่นชอบพวกที่มองโลกในแง่ร้าย มีความคิดที่บิดเบี้ยว ชอบใช้ความรุนแรง มีปัญหาที่บ้าน ที่โรงเรียน หรือที่ทำงาน หรือเคยผ่านโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในชีวิตมาแล้ว อารมณ์ความรู้สึกในแง่ลบที่ผู้คนเหล่านี้ปล่อยออกมา คือสิ่งที่ Slenderman โปรดปราน ในตอนปกติ Slenderman จะประสานมือไว้ด้านหลัง แต่เมื่อโจมตีเหยื่อ มันจะตวัดแขนมาด้านหน้า และยื่นออกไปหาเหยื่อ พร้อมกับใช้พลังที่ทำให้เหยื่อรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต เกิดความวิตกกังวล รู้สึกไม่สบายกระทันหัน หรือมีเลือดกำเดาไหล และกลายเป็นหุ่นเชิดที่ต้องทำตามคำสั่งของ Slenderman เหยื่อจะถูกสั่งให้เดินเข้าหา Slenderman และถูกกินทั้งเป็น Slenderman มีพลังและความสามารถเหนือธรรมชาติมากมาย มันเป็นปีศาจที่เป็นอมตะ สามารถรักษาบาดแผลให้หายได้ในทันที แม้แต่สารพิษหรือเชื้อโรคก็ไม่สามารถทำอันตรายมันได้ นอกจากนี้ยังมีภูมิคุ้มกันต่อไฟ เหยื่อที่จะหนีรอดจากมันได้ ต้องเป็นคนที่ทำใจให้เฉยชาต่อการปรากฏตัวของ Slenderman หรือวิ่งหนีได้ทัน แต่บางครั้งการวิ่งหนีก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะ Slenderman มีพลังในการเคลื่อนย้ายตัวเองในพริบตา ทำให้เหยื่อที่ถูกหมายตาแทบไม่มีโอกาสได้หนีรอด เนื่องจาก Slenderman ชื่นชอบความรู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวังของเหยื่อ มันจึงไม่ฆ่าเหยื่อในทันที แต่จะค่อยๆใช้วิธีทรมานทางจิตใจ มันจะไล่ตามเหยื่อเป็นระยะเวลาหลายปีก่อนลงมือโจมตี เหยื่อส่วนใหญ่จะนอนไม่หลับ สุขภาพร่างกายทรุดโทรม และกลายเป็นบ้าได้ เมื่อถึงตอนนั้นแล้ว สเลนเดอร์แมนก็จะมาจัดการเหยื่อ ซึ่งวิธีการแบบดั้งเดิมของมันก็คือฆ่าเหยื่อ แล้วก็เอาไม้เสียบไว้บนกิ่งไม้ที่สูงมาก จากนั้นก็ควักอวัยวะของเหยื่อออกมาจากร่างกาย เพื่อนำกลับไปยังรังของมัน แต่ก็มีบางรายที่ถูกพาตัวหายไปอย่างไร้วี่แวว หากว่าเหยื่อนั้นสร้างปัญหามากเกินไป หลังฆ่าเหยื่อแล้ว สเลนเดอร์แมนก็อาจจะลบสิ่งที่เชื่อมโยงถึงมันได้ทั้งหมด โดยการเผาบ้าน ที่ทำงาน หรือโรงเรียนของเหยื่อไปด้วย